โอ้ยเจอผีย่องแล้ว
ผมถือให้อ๋อนั่นไงผีนู่นน่ะผีย่องอยู่น่ะนั่นน่ะ
เนี่ย
จ้อง
ตรงกลางอะ พี่จูนยืนมองอยู่น่ะ
<chuckles>
พี่ผมไปเผาเลยไหมหรือว่ารอก่อน
รอก่อน กูชนมัน
เดี๋ยวจะถ้าเผานี่คือตัวเย่นะตรงนี้
ถ้ามันจะเอากูอะ
เฮ้ยพี่ผมว่าสักพักไม่
ดีจ้า
กุญแจไม่ให้พี่
เอานั่นน่ะ เฮ้ยเอาแล้วพี่พี่ฮานข้างล่างมันลงมาได้นะมันลงมาหรือเปล่า
ใช่ถ้าไฟ
น้องมันมาหาเราหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยมันมาหาเรา
พี่มาหา
พ่อมึงจีทีเราวิ่งสวน
พี่ฮานหันช่วยก่อนหันช่วยก่อน
เฮ้ย
เจอ
หันช่วย
วิ่งมาก่อนวิ่งมาก่อน
โรงอาหารโอ้เจอโรงอาหารเลย
มันกากน้องมันกากมันกากมันกากเราจะได้อยู่ไหน
ไปแล้วเลี้ยวผิดทางนี่ มันวิ่งไปแล้วพี่วิ่งขึ้นไปข้างบนวิ่งไปหาพี่ฮัน
โอเค
วิ่งหาพี่ฮันแล้ว พี่ฮันระวังคนอยู่ตรงบันไดอ่ะ
เดี๋ยวจู
พี่กัด
นั่นเหรอ
สู้ๆเหมือนกัน
พี่กัดพี่ฮันโดน
เอาลงไปหาพี่กัด
กำลังไป
เรียบร้อย
มันมาหากู
รอบนี้เราเจอผีเนี่ยผี wheelchair boy อ่ะเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวนี้แหละ
มากกว่า โอ้ เดี๋ยว
น้องขึ้นชั้นสองไหนมันจะไม่เห็นเลย อยากเห็นหน้าผีอยากเห็นหน้าผีก่อน
เอ้า
อยู่ไหนกันข้างล่างเหรอ
มันไม่ใช่ผีตัวเนี้ยแต่ว่ามันเป็นตัวเนี้ยที่มันจะออกมาเป็นบอส ไอ้เหี้ยดูดิผีตายไม่สนิทไอ้เหี้ยล้อแม่ง
อ๋อ
moonwalk
ไหนอะ
ล้อหมุน
เออ อืม
เฮ้ยไม่ใช่
แล้วดูปิดประตูดิเสียงโคตรดังอ่ะ
ใครไปอัญเชิญเนี่ย
ทำไมทำตัวอย่างงี้วะ ทำไมมึงทำตัวอย่างงี้วะ
นี่มา
เฮ้ย
ไม่ใช่มัน
ทางนี้มาทาง
เสียงอะไรวะไอ้เหี้ย
ไม่รู้แหละ
ไปแล้วนะครับ
จิตจิตจัดกูวิ่งหาเพื่อน
เจอกันครับ
เอายาขึ้นไปข้างบนดีกว่า
ก่อน
ขึ้นแล้วไม่อยู่ด้วยแล้ว
พี่ถ้าเราเอาไอเนี้ยถาดอาหารวางไว้ตรงกลางเนี่ยแล้วหนูแม่งเดินมาแดกทำไงแม่งแดกบุฟเฟ่เลยเนี่ย
ไม่
<chuckles>
น่ามีนะกูว่านะไอ้เหี้ย
ผมไปดูเข้ามาหมูแม่งแดกบุฟเฟ่เลยกินแล้วก็กินต่อจนหมดเลย
มันทำได้เหรอ
ใช่หนูแม่งเดินมา
เดี๋ยวพี่ผลักหนูละ
งั้นฟิววางไว้ตรงกลางนะ
นี่ห้องใต้ดินผมเจอละทางนี้ทางนี้วิแรกเลยอะหรือว่าโหลดผี
โดดผีชัวร์
เนี่ยมาดูหน้าผีกันเลย
ไหน
ข้างล่าง
โอ้โหแม่งแหลก
มันโหลด
อ๋อนี่หรอมันจะลุกขึ้นมาหรอ
เนี่ยผีเหี้ยเนี่ย
ตัวนี้แหละ
น่ากลัวตัวเนี้ย
ผีย่อง
ใช่
โอ้ย
แล้วใครกดอ่ะ
ทันทีทันใด
แล้วมันจะหายไปวะ
อ้าวไฟดับ
เจ๊หัวเราะด้วย
ไม่รู้แหละ ผีแดกกูหลับตาอย่างเดียวอะ
<chuckles>
ไม่คุยเลยทั้งนั้นแหละ
ถอดหูฟัง
ไม่มองหน้าไม่
ผีย่อง
แม่งด้วย
สบตา
ฟิว
เวเตอร์นี่มันนรกชัดๆมีผู้ป่วยตายเต็มไปหมดคอของพวกเขาถูกผูกอยู่กับรถเข็นอ่ะฉันได้ยินเสียง
อ๋อนี่ไงไฟฉายเนี่ย อ๋อพี่ไฟฉายถ้าเราใส่เลยมันจะมีหลอดอีกหลอดหนึ่ง
มันหัวเราะ
อืม
ขึ้นมา
ใช่ใช่หลอดส้มแน่
ใช่อุ๊ยแสดงว่าใช้
ถ้าเราได้แล้วเราก็ใส่เลยดิ
ไหนอ่ะ
นานขึ้นเนี่ยใช่ใส่เลย
ใส่ไงอ่ะใส่ไงอ่ะ
ก็ใส่เลย
กด R ใส่พี่ถ้าพี่มีไฟฉายอะมีถ่าน
อากดอา
เราต้องทำอะไร
ไปจับหนูเอาเศษอาหารไปล่อหนู เฮ้ย
นี่ไงไอ้เป็นผีน้อยเนี่ยผีน้อยเนี่ย
เฮ้ยนี่ไง wheelchair boy
มันวิ่งช้าพี่ตัวเนี้ยถือว่าดีอยู่
อ้าวตาย
เดินช้ามากเราวิ่งหนีมันได้ตัวนี้
แค่ตอนนี้
โอ้ยเจอผีย่องแล้ว
ผมถือให้อยู่ตรงไหนพี่ผีย่อง
อยู่หน้าโรงอาหาร
ไปเลยโด
อ๋อนั่นไงผีนู่นน่ะผีย่องอยู่น่ะนั่นน่ะ
เนี่ย
จ้อง
ตรงกลางอะ พี่จูนยืนมองอยู่น่ะ
<chuckles>
มันไม่ทำอะไรเราทั้งนั้นเลย
เออ
ล็อก
ตอนนี้
เล่น
หลอกมัน
เล่นกับมันไปเถอะ
พี่อย่าไปจีบมันก็พอพี่อย่าไปจีบมันก็พอ เฮ้ยเอาเหี้ยน่ากลัวพี่ผมไปเผาเลยไหมหรือว่ารอก่อน
รอก่อน กูชนมัน
เดี๋ยวจะถ้าเผานี่คือตัวเย่นะตรงนี้
ถ้ามันจะเอากูอะ
เฮ้ยพี่ผมว่าสักพักแม่ง
ดีจ้า
กุญแจ
เอานั่นน่ะ
ตรงนี้มีกุญแจซอจุน
กุญแจเก็บเลยพี่เก็บเลยเจอกุญแจ
ไม่ให้พี่ซอจุน
เฮ้ยเอาแล้วพี่ มันข้าง
อ้าว
ไปแล้วเดินไปแล้ว
เก็บกุญแจดิ
ซอจุนมาเก็บกุญแจหน่อย
ไหนตรงไหน
นี่
มันไปหาคนเก็บกุญแจถ้าเผาแนะนำให้เผาอะ
พี่มันเอาผม
แล้วมันไปหาใครอ่ะหาชอนเหรอ
ไม่รู้ว่าผมเข้ามาลึกอะ
มาหาฉันนี่
อ้าวหัวเราะเฉย
มันหัวเราะว่ะ
เผายังอ่ะ
ยัง พี่อยู่ไหนอะ
มันอยู่ที่เผาตรงไหน
พี่ฮันมากับผมสิมานี่
เฮ้ย ตกใจกระโดดทำไมเสียงคืออยู่
มานี่โอ้ผมไปข้างล่างแล้วนะ
ต้องเผาข้างล่างเหรอ
ใช่
ต้องไปเผาข้างล่างเอาหนูไปวางบนแท่นแล้วก็ไปสับคัทเอาท์
ไปน้อง
ไม่ใช่ผีมันมารอแดกกูข้างล่างเลย
เลสโก้
ไอ้เหี้ยมีจริงเลย วีลแชร์อย่าซิ่ง
มันล่าโหดนะน้อง
ตาย เล่าร้อนไปซะมึง
พี่ฮัน
พอด
มึงเผาแล้วเหรอ
เอาละ
พอแล้ว
เอาละ
ข้างบนก็สู้ๆเด้อ
พี่ฮันอยู่ตรงนี้ก่อนพี่อย่าเพิ่งไป
โอเคอย่างนี้ สองคนนั้นเข้าไปอยู่แล้วเนาะ
ที่พักของห้องผู้ดูแลลง
ไว
ต้องหากุญแจเหรอ
ผมมีกุญแจ
ใช่ใช่
ห้องหอพักอะไรเนี่ยตะวันตก
อันนี้มันเขียนที่พักห้องผู้ดูแลอะไรมั้ย
ข้างบนเราขึ้นอย่าง
พี่ฮันข้างล่างมันลงมาได้นะ
ผีล่านะ
ไม่เป็นไรครับมันน่าจะแดกข้างบน
ตรงไหนอะอยู่ตรงไหนอะ
ไม่แดกเราหรอก
ไม่รู้แต่มันล่า
อยู่ข้างล่างปะ
ใช่เหรอ
อยู่ข้างบน
มันลงมาหรือเปล่า
ใช่ใช่ถ้าไฟ ดูง่ายๆเลยถ้าไฟฉายเรากระพริบมันล่า
น้องมันมาหาเราหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยมันมาหาเรา
พี่จะมา
พ่อมึงจีเราวิ่งสวน
มันไม่มาหาเราก็โอเค
ขึ้นบนละ
วิ่งสวนวิ่งสวน
อย่างนั้นเดี๋ยวผม วิ่งแถวๆนี้แหละ
โอ้ยกูไปแล้ว
เจอห้องพักตะวันตก
โว้ยเอ้ย
พี่ฮันหันช่วยก่อนหันช่วยก่อน
กุญแจเนี่ยอะไรเนี่ย
หันช่วย
วิ่งมาก่อนวิ่งมาก่อน
โรงอาหารอ๋อกุญแจโรงอาหารโอเค
มันกากน้องมันกากมันกากมันกาก
ไปแล้วเดี๋ยวผิดทางนี่ โอ้ยเฮ้ยพี่ฮันพี่ทำอย่างนี้นะ
วิวแชร์ โว้ยเอ้ย
ขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบนไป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  พี่ฮันพี่อย่าเล่นอย่างนี้นะพี่น่ากลัวนะเว้ย
เอ้าขึ้นข้างบนไปไหนเราไปไหนเนี่ยน้องขึ้นข้างบนคนละฝั่ง
ผมอยู่กับพี่จุนอยู่
มันถึงกันปะเนี่ยทางถึงกันอดถึงกันอยู่
พี่ไปขึ้นไปข้างบนนู่นพี่ไปพี่
มีสามแล้วนะการงั้นน่ะหนูอะตอนนี้เผาสามเกตเลยนะ
ไม่กลัว
ไปดิ
โหงเลยนะ
ไม่กลัวครับไม่กลัวครับ
ไปดิพี่ไปเผาดิ
นำน้อง พี่จำทางไม่ได้
เฮ้ยตรงนี้มีหนูอะเจอหนูแล้วก็เจอยาสองอัน ห้องพยาบาล
น้องเราไปเผากันปะ
เฮ้ยหนูมันบุฟเฟ่อยู่ในเหี้ยกูว่าแล้ว
บุฟเฟ่จริง
บุฟเฟ่ต์เหรอ
เออบุฟเฟ่
เออหมูมันแดกฟรีเลยผมเก็บมาแล้ว
แล้วไม่ได้เอาฟิลมาเลยน้อง
พี่ผมใส่ไปแล้วอันนึง
เผาไปต้องไปกดเผาก่อน
เดี๋ยวเอาฟิลไปส่งหน้าห้องให้
เอามาอีกอันสิ
อยู่หน้าห้องขึ้น
มันต้องใช้กี่อันวะ
อันเดียว
มันตัวหนึ่งตัวอันแต่ตอน
อยู่หน้าห้อง
ไม่
นี้มีหนู
สอง ตอนนี้มี 3 ตัวพี่มี3ตัวตอนนี้
3 ตัว
โอเค
เอามาเอาพี่
ฟิลอยู่หน้าห้องอ่ะ
ถือมาอีกคนละอันอ่ะพี่กัส
เดี๋ยวเอามาให้เดี๋ยวเอามาให้ ฟิลใช่ไหม
ใช่ฟิลคนละอันมาเลยถือกับลงมาเลย
เอาใส่เครื่องใช่ไหม
ได้หนู ได้หนูมาอีกตัวหนึ่ง
โอเคลุกมา
เอาอีกที่
เฮียละ
โอ้ได้โคตรเยอะอะ
สี่ตัว ต้องตอนนี้ต้องการฟิลมากอ่ะ
เดี๋ยวผมเผาก่อนนะ
ฟิวเนี่ยเต็มข้างหน้าเลยเนี่ย
เตรียมเผาต่อเตรียมเผาต่อ
ผมต่อ
การนี่อ่ะเอาฟิลไปใส่เดี๋ยวพี่ไปเอาฟิลลงมาให้ใช่ใช่ใช่
อยู่ข้างล่างเหรอห้องข้างล่างเหรอ
ใช่อยู่ข้างล่าง
ใช่ ไอ้เฮียมันลากกู
หนูอยู่นี่เอาหนูวางแล้วหนูวางแล้ว
หมดแล้ว
ไม่มีฟิ
มันลากกู
ฟิลหมดแล้ว
วแล้วอะ
กูอ่า
ต้องช่วยพี่ตั๊กก่อน
ได้ยินใช่ไหม
ฟิวอยู่
นี่ไงนี่
ไม่เป็นไร
ข้างบนนี่
ไงนี่ไงนี่ไงเนี่ยสับได้ใช่ไหมเนี่ยมันฟิลมันอยู่ในนี้อยู่
ตอน ไม่ตอนนี้เรากำลังอูดละมันมาละ
โอเคโอเคโอเค
มาแล้วพี่มันคลั่งมากตาแดงก่ำ
วิ่งสวนนะ
สวนแล้ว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 
ทำไมมึงมาเอากูวะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยไม่ติดเพื่อนแต่ติดผี
เดี๋ยวเผาพร้อมกันสองตัวเลยรอแป๊บนึงขนฟิวก่อน
กดฟิวมาให้หมด
แต่ผมได้ฟิวอีกอันหนึ่งแล้วพี่
เผาได้นะตอนนี้เผาได้เลยนะ
อืม เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อย่าวิ่งมันจะวิ่งกันมาเนี่ย
ผมใส่ไว้รอก่อน
มีฟิวข้างบนอีกอันหนึ่งมาเอา
ดูกูเผาแน่ไอ้เหี้ยหนูใส่แล้วผมสับนะ
สับเลย
เอาเลย เดี๋ยวใส่อีกอันให้
แต่ละคนก็สะใจ
อยู่ในมือผมมันเลย
อืม
โอ้ยเหี้ยจอสั่นแสดงว่าอยู่ใกล้เรามากพี่
ต่อเลยต่อเลย
มันอยู่บนหัวเราเลยมันกำลังวิ่งลงมา
ใส่แล้วสับเลยสับเลยสับต่อเลยสับต่อเลย
สับสิพี่
ต่อเลยต่อเลย
ตอบต่อเลย
รอจีรอจีรอจี
เอาแม่งให้ซีดเอาแม่งให้ซีด
รอจีเลยวิ่ง
ห้าแล้วอะ
6 ตัวแล้ว6ละ6หรือ5วะ5
สวนนะ
เฮ้ยกูโดนวีลแชร์กูโดนวีลแชร์ช่วยด้วย
ห้า
เอาเอาเอาโอเค
มันเกิดต่อหน้าเลย
ไม่มาไหนวะเนี่ย
จีเลยวิ่งสวนนะ
มันวาร์ปมาได้พี่
เดินวิ่งมา
ถ้ามันมาถ้ามันมา
มันคลั่งแล้วมันมาแล้ว
ตอนนี้ฟิวอยู่ข้างล่างเรามีเกียนอ่ะมีสองใช่ปะ
เสียง
เอางี้จับ
โอเค
สอง
หนูให้ได้
มาแล้วมาไวมาก
ตันยังตันยัง
หนึ่ง ตัดแล้วตัดแล้วหนึ่ง
ไป ไป
รอบนี้จับหนูให้ได้สี่ตัวนะแล้วค่อยมา
โอเค
ฟิวข้างล่างเรามีเกียนนะ
เฮ้ย หายไวมากหายไวมาก
ไม่ใช่
เฮ้ยโดน
อ้าว
โดน
เฮ้ยไวมากไวมาก
เฮ้ยมันถือ
เรามียาปะ
ไอ้บล็อกบอดี้บล็อก
ลากมันลากไป
ยาอยู่ข้างล่าง
บอดี้บล็อก
ไหนเนี่ย
บอดี้บล็อก
ลากกูไปไหนเนี่ย
ยาอยู่มีเดี๋ยวเอาไปชุบเอง
ชุบต่อได้เลยพี่ตัวนี้ตัวนี้มันไม่ค่อยคลั่งเท่าไหร่
เดี๋ยววางนี้เดี๋ยวมันมาตัวนี้
ไอ้เหี้ยมันลากคอเลย
ช่วยด้วย
ลงมาล่างเข้าไป
หลังพี่อัน
หายด้วย
สูงมาก เอาไปยังเราเอายาไปยัง
เอาแล้ว
ปล่อยแล้ว
เดี๋ยวพี่ถืออาหารก่อน
เฮ้ยห้องเมื่อกี้เลยพี่ห้องเมื่อกี้เลย
ที่พัก
เอาไปเปิดลุงเหรอไปเปิดลุงเหรอ
ตามมาพี่ตามมาผมอยู่นี่
อันนี้ใครเนี่ย
พี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้นี่อยู่นี่ไป
ไปนำไป
อ๋อเป็นกุญมันเป็นกุญแจห้องลุงเหรอ
กุญแจ
ที่พักห้องผู้ดูแล
ได้หนูตัวหนึ่งได้หนูตัวหนึ่ง
โอเคถือไว้นะ
เดี๋ยวก่อน
เหี้ยตกใจเย็ดแม่
อุ้ยข่วยเอ้ยมันเป็นลมพัด
นี่พี่ห้องนี้
ต้องผมว่าต้องรอเก็บไปได้สี่ตัวเว้ยแล้วค่อยเผาทีเดียว
เออ โอเคโอเค
เฮ้ยวีแชร์
โอ้ย
ห้องไหนห้องไหน
นี่พี่ประตูนี่เลยนี่
หนู
มีฟิลหนึ่งอันมีถังขยะ
มีหนูปะ มีหนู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 ปิดประตู
ไม่พี่มีอาหารพี่มีอาหาร
มันโดดลงได้ป่ะ
วางแล้ววางแล้ว เฮ้ยเปิดประตูทำไมอะไป
เอาพี่
เอ้ยห้องนี้มีหนูอีกตัวนึงมีหนูอีกตัวนึง
พี่ได้กี่ตัวแล้วเนี่ย
ได้สองแล้ว
ได้กี่ตัวแล้ว
เดี๋ยววาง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 เอาวางแล้วนี่
ได้สองแล้ว
มีหนูอีกตัวนึงพี่ได้พี่ถือแล้ว
มียามียา
โอ
ตอนนี้มีหนูสามแล้ว
เท่าไหร่3 ตัวแล้ว
สาม
เออสามตัว
เดี๋ยวขออีกตัวหนึ่งขออีกตัว
อีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยนี่ใครยังไม่ถืออะไรก็ถือฟิวแล้วเอาลงไปข้างล่างก่อนไหม
หนึ่ง ผม
ไม่มีอะมีแต่ถืออาหาร อาหารอยู่ตรงกลางก็มีถือฟิวไปเลย
งั้น
ถือฟิวถือฟิวนี่ไงลงมาห้องนี้พอดีเลยเนี่ย
เอาเลยพี่ไป
เนี่ยเดี๋ยวดิฟิวเราไม่พอ
<chuckles> วันนี้รีบเลย
โอ้โห
เฮ้ย
มันจะพังที่อะไร
เริ่มแรงเริ่มแรงเริ่มแรง
ขยันพัง
ฟิ
ของ
ลมแรง
วพอปะวะ
ก็เริ่มแรง
พี่ลมแรงลมแรง
ดูฟิวแป๊บ ฟิว
ฟิวมี
คือเรามีกี่อันตอนนั้น
เหลือ
3อัน
มีสองสามอันพอดี
เฮ้ย มันข้าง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 
ได้
พอดีพอดี
ผมวางเอง
วางวางวาง
มันกำลังข้างพี่มันกำลังข้างเราต้องรีบเผาเดี๋ยวมันวิ่งมาเดี๋ยวมันวิ่งมา
ช่วยกันช่วยกันฉีดช่วยกันฉีดช่วยกันฉีดใส่ฟิวหน่อยใส่ฟิวเดี๋ยวสับกันเอาเอง
ผมใส่ฟิวให้ผมใส่ฟิวให้ ใส่แล้วใส่แล้ว
โอเคโอเค
สับเลยพี่ เดี๋ยวผมใส่ให้อีกผมใส่ให้อีก
มีอีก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 
มันจะได้8อันมันจะโหดเลยปะเนี่ยไอ้เหี้ยเราจะเล่นไม่ได้เหมือนเมื่อกี้แล้วเนี่ย
สับเลยพี่สับเลย
ใส่อีกเอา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 อีก
กลับเลยก่อนมันจะวิ่งลงมา
รอบนี้ต้องอยู่ติดกันแล้วนะไปไหนไม่ได้ละ
ต้องอยู่ติดกันมาก
ตอนนี้ต้อง อย่างน้อยเราต้องเอาฟิวมาไว้ตรงนี้สักอันนะ
มัน stun มันหาย stun ไวมากเลยนะ
ใช่ใช่โอเค8ขาดอีก2อัน
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วโอ้โหเหี้ย
มาแล้ว ไวมาก
สวนแบบรวดเร็ว
เจอกันไว้ย
หลังขายโดนแดกแค่นั้นแหละ
หมดเลยช้าจัด
มันมาแล้วมันมาแล้ว
มาอีกแล้วพี่หัน
หันก่อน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 ช่วยก่อน
มันมาแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยวิ่งไปนารูโตะเลยสัตว์
ไป ห้องกลางห้องกลางห้องกลางเดี๋ยวขนฟิว
เก็บฟิวละ
หลัง
เอาเฮ้ยเหี้ยทำไมไม่ stun อ่ะ
โอ้ ย
เอาอีกแล้ว
มันตันไม่ทัน
ไม่ stun เลย
เอาฟิวเอาฟิว
เดี๋ยวยาไปเองเดี๋ยวยาไป
โอเค
เดี๋ยว
การช่วยพี่การช่วยพี่
งั้นลงหันเดี๋ยวเอาฟิวลงไปข้างล่างนะ
โอเคไปไปไปช่วยผมเอาฟิวลงมาข้างล่าง
ข้างล่างมีอีกอันนึงนี่มันก็ครบแล้วนี่
ไม่ลงมันขาด 2อันแค่นั้นพอลุงอันเออ
เฮ้ยมันวิ่งลงไปข้างล่าง พี่เราอยู่ข้างบนดีกว่า
มันไม่แดกก็แหละ รู้ว่ามันแดกต่อ
กูใช่ไหมเนี่ยนี่คือกูรับกรรมใช่ไหม
พี่กับมันไม่แดกหรอก
โอเคครบแล้วลุงฮัน ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
มันไม่แดกแล้วโอ้แต่ว่าไฟช็อตมัน
มันกำลังข้าง
แดก
พี่กัด
พี่อยู่นี่อยู่นี่มานี่มานี่ พี่จูนมาหาพี่
อยู่ไหนอะ
ข้างบนนี่พี่
เดี๋ยววิ่งวนรอบเตียง
เฮ้ยข้างล่าง
นี่
รอจีรอจีรอจี
ล่างล่าง วิ่งมาแล้ว
วิ่งวนรอบเตียงเอาลุงฮัน
อ๋อมันไปนู่นมันไปนู่นมันไปฆ่าพวกบน
ตันตันมันตันมันตันมันเชี่ยไปฉายหมด
มันฆ่าคนข้างบน
ไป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 
ขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน
เราต้องรีบหาหนูแล้วเพราะว่า8 ตัวแล้วไอ้เหี้ย
โว้ย
ลุงฮันไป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 
เอ้ยพี่กัดที่จริงเราต้องรวมกันนะ
พี่เฮียทางตัน
ใช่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 
เหี้ยแล้วปิดพี่ปิดประตูไว้
8ตัวเราต้องรวมกันแล้วแหละ
เตรียมไฟฉายเลยสลับกันนะ
วันเก็บซากเก็บไปนี่เลยเก็บ
ได้พี่มาละ
เก็บไว้ไหน
ซากอะ
โอเคโอเคสลับกันสลับกันสลับกัน
แชร์แชร์
ว้าว
ไอ้เหี้ยแม่ง
กูตาย เหี้ย กูตายสัส
เฮ้ยเหี้ยรถเข็นอ้า
ลุงฮันลุงฮันไปชุบน้อง
อ่ะ
เดี๋ยวโหดเลย
ไอ้เหี้ยรถเข็นสองอัน
พังแก
มาทิ้งผมตรงกลาง
เชี่ย รถเข็นดักอยู่ข้างหน้า
สจนนายหาวิธีชุบน้องไปเดี๋ยวอันนี้หาหนูให้
จะบอก
ได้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 
ต้องหาให้ครบสองตัวด้วยเฮ้ยเจอตัวหนึ่งเจอตัวหนึ่ง
ไอสัตว์มึงเปิดประตูไม่เป็นใช่ไหม
อีกตัวหนึ่งอยู่ข้างล่างป่ะพี่ข้างล่างเราไปเปิดตู้ยังไงกรงอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอาเยอะเหรอ
ข้างล่างแล้ว งั้นเราไปรวมหาลุงกันเถอะพี่จุนเอ้ยลุงเอ้ยพี่กัส
อยู่ตรงกลางพี่อยู่ตรงกลาง
โดนแน่เลย
ลุงฮันผมถือหนูนะ
ใช่ใช่ใช่
ห้ามให้ผมตายเด็ดขาด
เดี๋ยวเราช่วยกันจี
ถ้าผมตายหนูมัน
โดนแน่โดนแน่
เขาจะ
มันวิ่ง
จะวิ่งหนี
นายอยู่ไหน
ไปแล้วพี่วิ่งขึ้นไปข้างบนวิ่งไปหาพี่ฮัน
โอเค
วิ่งหาพี่ฮันแล้ว พี่ฮันระวังคนอยู่ตรงบันไดอ่ะ
ไอ้ เดี๋ยวจู
พี่กัส
ทันเหรอ
สู้ๆลุงฮัน
พี่กัดพี่ฮันโดน
เอาลงไปหาพี่กัส
ผมต้องไปก่อน
เรียบร้อย
มันมาหากู
ตาย ตายทันทีพี่ฮันกู
เอาไง
ไม่รอดร้อยอ่ะ
ขอ
ตันแล้วมัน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 ตันแล้ว
หนูไปใส่ก่อนได้ไหม
ได้ยาแล้วได้ยาแล้วได้ยา
ขอหนูไป
เราไปช่วยกันมันไปช่วยกันมันไปช่วย
ใส่ก่อน หนูมันอยู่ในมือผม
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูเอ้าเชี่ยวิ่งมาเจอกูเฉย
มันแดกนายไปแล้วเหรอ
ไม่ไหวหมดเลยอะ
ไอ้ยาหล่นใช่ดึงแล้วดึงแล้ว
เผาเลยพี่เผาเลย
พี่กัสเผาแล้วเหรอ
เผาเลยพี่ไม่
ยังไม่ได้น้องมันเก็บให้ครบอีกตัวหนึ่งค่อยเผาทีเดียว ไม่งั้นมันจะโหดมากกว่านี้
เพราะว่าตอนนี้เรายากแล้วนะ
พี่ว่ามันจะโหดกว่านี้นะ
เอ้ยอย่าคานใครนี่ไอ้ลน
เดี๋ยวไปชุบลุงให้
ตรงกลางมียา
อีกตัวข้างล่างเปิดอย่างพี่กงอ่ะไอ้กรงเหล็กข้างล่างอ่ะ
โอเค
อ๋อแปลว่าอ๋อนี่ไงตัวสุดท้ายอยู่ในกรงเหล็ก
ถ้ายังไม่ได้เปิดแสดงว่าอยู่ข้างล่างพี่
พี่ยังไม่แน่ใจ
ลงมาผมหน่อยใครมีกุญแจอ่ะ
กุญแจที่อะไรวะกุญแจชื่ออะไร
มันเป็นกุญแจอะไรมันข้างแล้วมัน
กุญแจ
เฮ้ยพี่
ข้างแล้ว
ไอ้ก
มีพี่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 มี
รงขังกุญแจกรงขังไม
พี่มีพี่มีชนะแล้วชนะแล้ว
่ใช่ตรงนี้พี่อีกห้องนึงที่เราอยู่ตอนแรกอะที่เราลงมาตรงลิฟต์อะ
เอา
อ้าว
อ๋อไปดิไปนำไป
ผีมันข้างพี่แป๊บนึง
เอาฟิวมา
อยู่ข้างโอเคงั้นเราช่วยกันก่อน
เราเผาก่อนเลยพี่เอาก่อนเลยรอเลยพี่รอมันลงมา
จีแล้ววิ่งสวนเลยนะ
ตันเสร็จ ตันเสร็จวิ่งสวนนะแล้วก็ช่วยกันหันกลับมายิงรอบนึงแล้วค่อยหนี
ถ้ามันวิ่งมาอีกเรารีบหันเลยพี่ไม่งั้นไม่เอาแน่ถึงแน่นอน
เกาะกลุ่มวะ
มันหายตันไวมากนะหรือเรา
มันหาเราเจอปะเนี่ย
จะตันมันสองรอบแล้วค่อยไปแถวหน้า
เอ๊ะมันเงียบไปแล้วมันเลิกไล่แล้วปะเนี่ย
มันหาเราไม่เจอมันหาเราไม่
รอเฮียอะไรไป
อยู่ออกซ้ายมือพี่เดินออกไปเนี่ยอยู่ซ้ายมือ
เฮ้ยกูไม่ได้กูนำไม่ได้นำแทนหน่อยผมมีกุญแจถ้าผมตายเดี๋ยวจะเสียเวลา
ผมไม่รู้จักห้องอ่ะ
อยู่เนี่ย
การนำได้ไหม
ผมกลัวมันพี่ตรงไปก่อนได้ไหมตรงไปก่อนเดี๋ยวผมออก
ไปเลยน้องเพื่อนเยอะอยู่เพื่อนเยอะอยู่
เดี๋ยว
เนี่ยซ้ายมือเนี่ยพี่ซ้ายมือเนี่ยเห็นปะข้างล่างเนี่ย เนี่ยเออนี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ดูหลังด้วยดูหลังด้วยดูหลัง
เดี๋ยวยิงตัวเล็กให้ไม่ต้องกลัว
สลับกัน
หาเลยพี่กรงขังอยู่ไหนหาเลย
เราได้ถืออาหารมาสักคนปะเนี่ย
มีคนถือไหมเหรอเห็นอยู่เมื่อกี้นะ
นายไง
เออ
ลุงฮันถืออาหารอยู่
<laughs> นายไงถือ
<laughs> เอาอยู่ไหนเนี่ย
เตรียมตัวเลย
อุ้ย
ห้องไหนอะ
พอจุดลงมาอีก
พี่
นี่นี่
อยู่ไหนกันอ่ะ
มั้ง ไปไหนนี่มาทางนี้
นี่นี่เจอแล้วเจอแล้วมาเร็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 ว
ออกซ้ายมา
วาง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 เดี๋ยวถือไอการมาถือ
เฮ้ยเชี่ยแม่งออกวงแหวนมา
การมาถือไปเร็วการ
ไหน
เดี๋ยวพี่เองพี่
เหมือนมันจะมาขวามือนี่พี่ขวา
โอเคตัดทางเย็ดแม่ทางนี้ทางนี้
มันไม่ใช่ทางนี้พี่ต้องจะไปข้างหน้านี้ เราอาจจะไปจ้าเอ๋มาตรงบันไดก็ได้นะ
เดี๋ยวกูไปลบ ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูรับไม้แรกให้ถ้ากูตายแล้วก็ไปเผาเลย
มาแล้ว
โอ้โหไม้แรกจริง
ไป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 เลยไปเลย
อาจจะไปจ้าเอ๋มาตรงบันไดก็ได้นะ
เดี๋ยวไม่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูรับไม้แรกให้ถ้ากูตายแล้วก็ไปเผาเลยถ้ากูตายแล้วก็ไปเผาเลย
มาแล้ว มาแล้ว
โอ้โหไม้แรกจริง
ไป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 เลยไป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 เลย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เผาเลยพี่ไปเผาเลย
ไปเผาเลยไปเผาเลยมาลากมาลากไปไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบ
สวนไปเผารถเดือนเลย เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาลง
ชนะแล้ว ยิงโคตรใกล้เลย
ใหญ่จริง
มันข้างอยู่แล้วพี่เร็ว
เยี่ยวอีกแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเผาได้เผาได้เผาได้ชนะแล้ว
ๆรีบวางเลยพี่เดี๋ยวผมกดให้
โอเค
วางให้ได้ก็พอพี่วางให้ได้ก็พอ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเขามัน
วางแล้ววางแล้ววางแล้ว
เรียบร้อย
เย้
ช่วยกิมันช่วยกิมัน
เย้ ไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วยเราชนะแล้ว
เขามันงอก
เรียบร้อย
เขามันงอกเขามันงอก
พี่กัดตายว่ะพี่กัดตายเดี๋ยวมันกลับมาตรงนี้เดี๋ยวมันกลับมาตรงนี้ไปชูพี่กัดดีกว่า
ใช่ใช่เป็นไงกูตายแล้ว ไม่เป็นไร
อ้าว
ไปแล้วมันโดนลากไปแล้วมันโดนลากไปแล้ว
เป็นไง
โอเค
เหี้ยสมพรปากเลยเดี๋ยวกูรับไม้แรกให้สัตว์ตายห่ากันเลย
ลากคนอื่นดี
โอ้จริงๆ
เดิน
นักไอ้สัตว์
เลยอะ
มาเต็มจออ๋อมันดึงออกไปนอกปราสาทเลย ฟ้าผ่าไปซะเออฟ้าแม่งดูสายฟ้าดิ ดูสายฟ้าดิ
สายฟ้า PNG อ่ะ
สายฟ้าพี่
เหมือนฟ้าเหมือนของพี่ฮานตำอะ
เออกัดไปกัดไป โอ้เปลืองไปซะ
เหี้ยเขางอก
เรียบร้อย
ตายละ
ครับ
ก็จะเป็นรายต่อไป
จะทืบแม่ง
กูอะนักล่าไอ้เหี้ย
เสียดายแมงมุมอ่ะเราเหลืออีก2ตัว
มันต้องทำอย่างนี้แหละเราต้องหาให้มันครบก่อนเว้ยอันนั้นคือเราเจอปุ๊บเราจัดเลยอะ
เมื่อแต่นั้นมันหัน
แต่อันนั้นมันยากมันคนละที่มันคนละที่กันด้วย
เร็วมากเออ หัน
ยากยาก
ทั้งหันเร็วทั้งแม่งแมงมุมแม่งเยอะอีก
โอ้โหพี่กัด ปากปังเลยอะพี่กัด
โอ้
ผู้พิทักษ์ผู้ช่วยเหลือผู้สังหาร
เธอบอกว่าฉันไม่ดีเธอมาใจเธอและไม่มีเขากอดได้ไหมสักทีก่อนเธอจะไปแล้วฉันแค่เซก็เธอเป็นกูและสติฉันมันก็แค่วันนะบีแค่รักคงมีของฉันไม่ฟรีมันคงจะเป็นแค่ไม่ดี เธอไม่ต้องการฉันหรอกเธอต้องการให้เขาตอบฉันก็ดันเป็นตัวประกอบไม่สำคัญ